ชายกมือทุจ้าอยู่เลยนะไหว้ทุจ้า
จ้า
ทุจ้า
น้องตัวใหญ่มาก แม่อยู่อำเภอไหน
อยู่หนาซ่านค่ะเดี๋ยวน้องน้องน้องทุจ้ามาขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคนละเดอสองเดอนะคะอืมแม่อยู่หนาซ่านอยู่ถุงเต่าไหมเหรอ อยู่ถุงเต่าไหมนี่เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วในทอดกระถิน
อืม
ขอบคุณนะคะกดกันมาเลือกอีห้านาทีไม่ถึงละมึงคนละเดอะ
คนละเด้อคนละเด้อ cushion กันเหงื่อไหมกันได้ระดับหนึ่งค่ะ
ระดับหนึ่งนี่แม่กระชายแม่กระชาย
นี่แม่ใช้เบอร์อะไร
ข้อแม่เบอร์ซ่อง
เบอร์ศูนย์สอง
ศูนย์ซ่องนะคะเนี่ยผิวสองซี่เหมือนกันใช้ศูนย์ซ่อง
อืม
แต่ก็ศูนย์ซ้ำก็คือใช้ได้ตอนศูนย์ซ่องตอนนั้นมอดก็คือใช้ศูนย์ซ้ำก็ได้หน้ามันจะแค่คืออีติดแต่ก็สวย
อืม
เหมาะกับสีผิวได้
คุณแม่สวยมาก มีแต่คนชม มันมีเพิ่งไลฟ์ร้อยเด้อร้อยเด้อ
ลอยเด้อลอยเด้อตาแป๋วแววเลยลอยเด้อลอยเด้อลอยเด้อ โอเคไหมคะ โอเคไหมลูกน้ำลายหยดย้อยเออยิ้มแล้วเหรอนะอารมณ์ดีแล้วนะเห็นยัง ลอยเด้อจิ อร่อยเด้อจิอร่อยเด้อนะคะอร่อยเด้อลอยเด้อ อร่อยเด้อ
เบบีแล้วช่วยแบบมีขายของเร็ว
แล้วช่วยจิ ลอยเด้อ ลอยเด้อค่ะ
อ่ะร้อยเด้อค่ะ
อร่อยเด้อค่ะ
ร้อยเด้อค่ะ
แล้วยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เร็วลูก
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ตอนท้องเป็นค่ะ เป็นกรดไหลย้อนต้องไปโรงพยาบาลเลย กินแล้วก็นอน ห้ามกินแล้วก็นอนนะ อย่างน้อยต้องให้ย่อยสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนอนนะคะ เบบี มา
ยิ้มหวานเดียว
หนึ่งนาทีสุดท้ายเบบีบอกเร็ว หนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะ
ดึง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 
ฟิลเตอร์มันไม่จับน้องหรือมันเป็นยังไง
อืม
ดุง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 อยู่ที่หน้าน่ะ ฮะเออ นี่ช่วยหมามีเลย
เออจับเลย
ช่วยหมามีหน่อย
หนึ่งเด้อ
อันหนึ่งเด้อค่ะ
หนึ่งเด้อ
อันหนึ่งเด้อค่ะ
หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อค่ะ
หนึ่งเด้อ ดูทำหน้าก็จะเป็นทำหน้ามือถูกอ่ะ
อืมอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยใช่ใช่ใช่
เก่งมากเลย เก่งมาก
ใช่ลูกอ่ะเร็ว
อ่ะจับจับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
ใช่ค่ะ
อ่ะซี อี โอตัวน้อยเนี่ย ขายของเร็ว ขายของเร็ว ขายของจิ ยิ้มหวานก็ได้ยิ้มหวาน
ให้กาวิสคอนมากินค่ะ แล้วก็มียาระงับปวดมั้งสักอย่างหนึ่งนะคะ ตอนพาไปบำรุงราษฎร์ กาวิสคอนก็หายนะคะ รอแป๊บหนึ่งก็หาย
โอ้
โอเค จะลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะพี่
คนเก่งของคุณยาย
ๆอ่ะเป็นไง
จุ๊บจุ๊บ
เป็นไงอ่ะมันไม่ดู
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อยู่กับเบบีไปก่อนนะ
อยู่กับคุณยายนะไปคุณแม่ไปทำงานนะคะ
พี่โพสไปไหนเอ่ย
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เจอกันเลยนะ
ครับคุณแม่
ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นทางการไหมเพิ่งเจอคุณแม่
ครับผม
สวยมากเลย
โอ้ขอบคุณครับใช่เรื่อง
เจอกันแล้ว
เรื่องนี้ต้องต้องให้ให้คุยกับลูกสาว เพราะว่า
ครับ
เขาจะเข้าใจในส่วนรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์ดีกว่าคุณแม่ใช่
ครับได้ครับ
ต้องคุยกันโดยตรงดีสุดอืม
ครับ หวานเสน่ห์ดื่มจุกนม
พี่ลองมาไลฟ์หน่อยสิ
เออ
มอง
ดื่มจุกนม เพิ่งเจอคุณแม่ตัวจริงเมื่อกี้แฟนพี่อะครับบอกว่าเอ๊ะใครอะบอกคุณแม่เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่คุณแม่คิดว่าเป็นคิดว่าเป็นพี่พี่บ่าวบอกไม่ใช่
เออ
คุณตาหน้าคล้ายกันมากเลยสวยเหมือนกันบอกไม่ใช่คุณแม่
เจอกันแต่ใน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 ไลน์ใช่ในไลน์แต่ว่า
บอกคุณยาย ตาเขาโตเฮ้ยมุมนี้เขาเหมือนมุมนี้เขาเหมือนเหมือนคุณพาวเนอะ
ใช่ใช่จะเป็นอาจูจ้าเลยเหรออาจูจ้า
จะดังกว่าคุณแม่แล้ว
โอ้หาวดูปากเด็กจังแฟนคลับเยอะมากเลยอ๋อ
แล้ววันนี้คุณแม่
อุ๊ยเดี๋ยว
ปกติคุณแม่อยู่กรุงเทพหรืออยู่อยู่ต่างจังหวัดฮะ
เออคุณแม่จะอยู่กรุงเทพ
เป็นหลัก
ก็ไม่ถือเป็นหลักนะ
ครับ
กรุงเทพสุราษฎร์แล้วก็เชียงใหม่
อ๋อ
ก็จะวนอยู่อย่างนี้
โอ้เหนือ
เดือนหนึ่ง
เหนือกลางใต้เลย
ใช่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 
ครับ
ที่บ้านก็บ้านคุณพ่อต้องกลับไปดูแล
ที่เชียงใหม่
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์
ใช่
แต่คุณแม่พูดนี่คือคนใต้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เกิดสุราษฎร์เลย
แล้วเชียงใหม่ไปเพราะว่า
บ้านลูกสาวคนเล็ก
อ๋อน้องของ
จะมีใช่น้องของของของน้องพราวใช่
อ๋อครับอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอก่อนหน่อยได้ไหม
เออแฟนคลับเลย
สวัสดีครับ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 
โอ้โหตัวจริงเสียงจริงตามตามมานานมากเลย
สวัสดีครับ
มีขายเก่งมากเลยนะคุณโบ๊ทอ่ะ
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะหลงลูกสาวเล็กๆไฟม่วงๆที่ใช้ไลฟ์อยู่ไหนอยู่ข้างบนปะ
ทำไมไม่เอาไม่อะไรอ๋อดมจุ่ม
ไฟที่พี่เอามาติดเวลาไลฟ์ไงตรงเนี้ย
พี่จะรู้ไหม
อ่ะพี่ลูกลังอะดิ
ของขวัญวันเกิดของแค่เดียวคนละเด้อ
อยู่ดีก็โดนเรียกลงมานะครับ
ลงมาขายของเฉย
ม่วงๆใช่ไหมใช่
อยู่ดีก็โดนเรียกลงมาเฉยเลยหนึ่งพันคนอ่ะเนี่ยมาดูอะไรกันครับเนี่ย
ถามไปที่
ดูอะไรกันครับ
สองพันห้า
สองพันห้าเลย
คนนะ
เหรอ
คนเริ่มลงแล้ว
สวัสดีครับทุกคนครับ
ให้เสียขายของนะเอาให้ถึงนะร้อยออเดอร์
นี่ไม่ถึงเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงร้อยออเดอร์
นี่อะไร
บอกเดี๋ยวพี่ซื้อเอง
นี่อะไร
พี่เหมาเองเลย
ยี่สิบสี่อยู่เลย
อ่ะทำไมวันนี้คณะนี่ตั้งแต่เริ่มมานะถึงตอนเนี้ยนะ
เออก็ไม่ค่อยได้ขายเลยเนี่ยเพิ่งจะขายตอนเนี้ยเนี่ย
เพราะอะไรเขาไม่ขายกันเพราะอะไรเขาไม่เขาไม่ซื้อกันเพราะอะไรอ่ะ
เออถามเขาที่ทำไมเขาไม่ซื้อ
เออไม่ซื้อเพราะอะไรเนี่ยมาดูนชาค่ะ
อย่าดูคน
ไม่มาเราดูนชาค่ะมาดูลูกสาวเสียค่ะ
เออเอาเข้าไป
อ่าดูเด็กค่ะดูนชาค่ะจะดูนชาค่ะอะไรวะเนี่ยที่นั่งอยู่ถามแต่นชา เอามาดูนชาค่ะอ่ะอ้าวจะดูนชาใช่ไหมอ่ะกดกันก่อนคนเร็วคนละเด้อ
คนละเด้อคนละเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เออ
อ่ะจะดูให้ดูเด็กตาอ่ะเดี๋ยวขอดูเด็กตาแป๋วค่ะอ่ะอ่ะน้องอยู่ไหนคะ
นี่แหละอยู่ข้างๆนี่แหละ
ดูน้องค่ะไม่เอาป้าป๋าค่ะอ้าวเวรกรรมเธอเรียกฉันมาให้เขามานั่งดูเนี่ยมาหาลูกสาวออนไลน์ค่ะดูนชาค่ะอืมเอากดก่อนกดก่อนกดก่อนทุกคนกดก่อนคุณพ่อถอยไปค่ะก่อนเสี่ยโบ๊ทจะขายมีดราม่าอะไรเนี่ยมีดราม่าในครอบครัวเล่าให้ฟังไหมครับไม่มีครับดราม่าผมไม่มีครับมันเป็นเรื่องปกติเรื่องในครอบครัวมันก็ต้องมีธรรมดาเรื่องปกตินะอาชาอยู่ไหนคะโบ๊ทยังไม่ถอยไปอีกเหรอคะเดี๋ยวไอ้เขาซื้อของก่อนเดี๋ยวพี่จะไปให้พี่เขาเนี่ยเขาซื้อของก่อนเอาซื้ออย่างยี่สิบสี่ออเดอร์อยู่เลยยังไม่ขยับเลยนะเนี่ยอุ้ยจะขยับยังเนี่ยคุณจะขยับให้ผมยังถ้าคุณขยับให้ผมผมจะเอานาชามาหาหาพวกคุณเร็วๆคุณกดซื้อเดี๋ยวนี้เร็วๆเร็วๆกดซื้อหรือยังคุณกดซื้อกันหรือยังถ้าคุณไม่กดซื้อผมก็จะไม่พานาชามานะดูน้องค่ะเบื่อพ่อกับแม่แล้วค่ะอืมขอบคุณมาก
โอ้เดี๋ยวมา
อามาอามานี่อาบน้ำแล้วนะนี่อาบน้ำแล้วนะ
แต่ชุดนอนแล้ว
ผมจะให้เห็นหัวเท่านั้นถ้าเกิดคุณจะไม่
ไม่เห็นหน้าด้วย
คุณจะไม่คุณจะไม่กดซื้ออยู่ก็จะเห็นในข้างหลังอย่างเงี้ยเอาเร็วๆคุณจะกดซื้อไม่กดซื้อจะกดซื้อเปล่าจะกดซื้อเปล่านะถ้าไม่กดซื้อนะไม่ใช่ติดที่หัวเนี่ยติดตรงหัวติดตรงหัวเออตรงนั้นเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้มันก็ปิดกล้องดิเออโอเคนาชานาชาเขาไม่ยอมซื้อของกันนะชาเราก็จะไม่ให้เขาเห็นหน้านะชานะแต่ถ้าสมมติเขาซื้อของปั๊บเราก็จะหันหน้าไปหานะไปดูซิว่าขยับไปยังอ่ะมาอ่ะยี่สิบหกออเดอร์อ่ะขยับให้หนึ่งรอบอ่ะอ่ะโอเคอ่ะหนึ่งรอบอ่ะให้ดูหนึ่งรอบอ่ะ
ตาโตเลย
มาแล้วมาแล้วมองไฟอ่ะลูกนะมองไฟอ่ะลูกยังไงอาชาอาชาบอกทุกคนสิอาชาบอกทุกคนสิว่าตอนนี้หนูต้องการให้ทุกคนช่วยกันซื้อคนละหนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อทำนิ้วด้วยหนึ่งเด้อ
ทำนิ้วนี้หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อนี่หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อนี่หนึ่งเด้อจะซื้อไม่ซื้อหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อเร็วๆจะซื้อหรือไม่ จะซื้อหรือไม่หนึ่งเด้อ ด่วน ด่วน เร็ว กดเลยกดค่ะ กดค่ะอย่ามัวแต่ชื่นชมค่ะ กดค่ะกดนี่หนึ่งเด้อนะคะถ้าสวัสดีทุกคนก่อนสิที่ป้าป่าสอนทำไงสวัสดีค่ะทำยังไงสวัสดีค่ะทำไงสวัสดีเออสวัสดีค่ะ เห็นไหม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 สอนอยู่อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำไงสวัสดีค่ะทำไงสวัสดีค่ะทำไง สวัสดีโอ้ โอ้โอเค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  โอเคโอเคโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแป๊บหนึ่งแป๊บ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 เดียวแป๊บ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 เดียวลูกทำมาหากินก่อนลูก ทำมาหากินก่อนลูกแป๊บเดียว เร็ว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 กดไหมยังกดหรือยัง อ่า ขึ้นมาห้าออเดอร์โอ้โหตาย ค่าตัวนะชามันถูกขนาดนี้เหรอเนี่ยห้าออเดอร์ทุกคน ค่าตัวถูกเกินไปปะเนี่ย ฮะ ก็จะไปหายาแล้วนะถ้าเกิดสมมติคุณยังไม่กดอ่ะ เร็วเร็วเร็วเอายังไงจะกดไม่กดนะชาบอกเขาดิ ชาบอกเขาก่อน <laughs> บอกเขาก่อน เดี๋ยวบอกเขาก่อนเร็วบอกเขาก่อนเร็วบอกเขาก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วบอกเขาก่อนว่ากดค่ะกดค่ะกดค่ะ กดค่ะกดค่ะกดค่ะ กดค่ะกดค่ะกดค่ะเร็ว กดค่ะ มาซื้อของไม่ใช่มาดูน้องนะชาอาเวรกรรม เอาเร็วๆครับทุกคนครับ หนึ่งพันสองร้อย คนดูคนละหนึ่งออเดอร์ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีทุกคนช่วยๆกันเนี่ย เนี่ย ให้เด็กคนเนี้ยมันเจริญเติบโตเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออเออบ่นเลยบ่นเลยใช่บ่นเลย นั่งดูก็ไม่ซื้อบ่นเลยบ่นค่ะ ไม่ใช่บ่นเลยบ่นเร็ว บ่นเร็วๆบอกว่าทำไมไม่ซื้อกันนะทุกคน มันไม่ซื้อกันอ่าโอเคโอเคอ่าไปอยู่ยายไปอยู่ยายไปอยู่ยายไปอยู่กับยายอ่าไปอยู่กับยายไปอยู่กับยายไปอยู่กับยาย ไปอยู่กับยาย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  จะกินจุ๊บใช่ไหม อ่ากินจุ๊บใช่ไหมอ่ะกินจุ๊บอ่ะกินจุ๊บหิวแล้วนะ
เออนมนมนมได้